ข้อสามสิบห้า นะพี่นะ ซื้อทองให้สักสองสลึงเถอะ ดูแต่แม่ละเมียดละเมียดสิ แกใส่ทองเต็มตัวเลยทีเดียว ถามว่าข้อความนี้ตรงกับสำนวนโวหารใด ข้อหนึ่ง พูดไปสองไพเบี้ย ข้อสอง ไม่เห็นน้ำอย่าตัดกระบอก ข้อสาม กระต่ายตื่นตูม ข้อสี่ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง อ่ะ เหตุการณ์ข้างต้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาเนี่ยไปบอกซื้อทองให้หน่อย เพราะเห็นว่าคนที่ชื่อละเมียดเนี่ยใส่เต็มเลยถูกไหม แสดงว่าข้อนี้เขาเกิดพฤติกรรมอะไรเอ่ย เขาเลียนแบบถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องดูว่าสำนวนโวหารในข้อใดที่เกี่ยวข้องกับการเลียนแบบเขา ที่มาดูที่ข้อหนึ่งก่อน พูดไปสองไพเบี้ย น้องเคยได้ยินไหมว่ามันพูดต่อว่าอะไร พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองถูกไหม มันเป็นการสำนวนที่เปรียบเทียบว่า เฮ้ย พูดไปก็เท่านั้นแหละ ไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรเลย นิ่งเฉยๆยังจะดีเสียกว่าถูกปะ ซึ่งอันนี้ถามว่าตรงกับข้อข้างบนไหม ตรงกับสิ่งที่เขาพูดถึงข้างบนไหม ไม่ตรงถูกปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้อสอง ไม่เห็นน้ำ อย่าตัดกระบอก หมายความว่ายังไง หมายความว่า เฮ้ย เวลาทำไปเนี่ย อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเกินกว่าเวลาที่สมควรทำ อย่างเช่น เขาไม่อยากให้ทำอันนี้ก่อนเวลาอันควรก็ไปทำเสียก่อน ก็อย่างเช่น ไปตัด ไปตัดกระบอกก่อน ยังไม่รู้เลยว่ามีน้ำหรือไม่ หรือไม่มีน้ำถูกปะ มันอาจจะมีน้ำก็ได้ พอตัดไปปุ๊บก็เสียดายถูกไหม คือความหมายประมาณนั้น ส่วนข้อสาม ข้อนี้ก็ไม่ตรงอีกนะ มาดูที่ข้อสามบ้าง กระต่ายตื่นตูมหมายความว่าไง พอมีเรื่องขึ้นมานิดนึงก็ตกใจโวยวายถูกปะ โดยที่ไม่สำรวจให้ดีก่อนว่า เฮ้ย มันจริงหรือเปล่า มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยก็ได้แต่เราโวยวายไปเองถูกปะ อันนี้ก็คือความหมายของกระต่ายตื่นตูม ส่วนข้อสี่ อันนี้ก็ผิดนะ เพราะว่าข้างบนไม่ได้ตื่นตูม ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจเกินกว่าเหตุ ส่วนข้อสี่เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง คือทำเลียนแบบอะ คือน้องนึกภาพดิ เราไปเห็นช้างขี้ทำไมเราต้องไปทำตามมันด้วยถูกปะ เพราะฉะนั้นสำนวนที่ว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างเนี่ยคือการที่ทำเลียนแบบคนส่วนใหญ่ ทั้งทั้งที่เราอะไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องทำอย่างนั้น อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนยากจนเนี่ย ไปเห็นคนเขาใส่ทองเนี่ย เราอยากได้บ้างถามว่า ถ้าเราไม่มีเงินเราจะไปซื้อทองทำไมถูกไหม ให้มันเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ อันนี้ก็เป็นการทำตามเขาโดยไร้เหตุผลอันสมควรนั่นเอง ซึ่งตรงกับสำนวนข้างบนถูกไหม ซึ่งตรงกับเรื่องที่เขาเล่าข้างบน เพราะฉะนั้นข้อสามสิบห้าเนี่ย ไอเหตุการณ์ที่ซื้อทองเลียนแบบเขาเนี่ย ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ค่อยมีเงินถูกไหม ทำตามโดยที่ไม่ดูความเหมาะสมเนี่ย ก็คือสำนวนตรงกับสำนวนที่ว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นในสี่ข้อนี้สำนวนข้างบนตรงกับข้อสี่มากที่สุดนั่นเองนะ